สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าศาลอาญารัชดานะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ พี่แอมมี่เนาะนัดไต่สวนนะคะ ที่ศาลอาญารัชดาวันนี้นะคะ นี่ก็ คือประตูศาลก็ปิดนะคะไม่ให้คนภายนอกเข้านะคะ แล้วก็บริเวณหน้าศาลเนี่ยนอกจากจะมี ผู้คนหลากหลายนะคะ มาร่วมให้กำลังใจนะคะแอมมี่แล้วก็พี่ไม้เนาะแล้วที่มีนัดไต่สวนวันนี้นะคะนอกจากนั้นก็จะมี น้อง SunnyBigsize นะคะที่ปักหลักอดอาหารอยู่ตั้งแต่ วัน5วันที่แล้วเนาะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันที่5แล้วจะเข้าวันที่6สำหรับการอดอาหารแล้วนะคะ นี่เดี๋ยวก็มีคุณไผ่นะคะอยู่ด้วยไผ่ดาวดินเดี๋ยวเราจะมา ให้พูดคุยกันสักนิดแต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศก่อนนิดนึงเนาะ นี่นะคะมีพี่ไผ่แล้วก็มีน้องซันนะคะอยู่ตรงซุ้มตรงนี้นะคะอดกับเพื่อนคืนสิทธิประกันตัวนะคะ ซึ่งน้องซันเนี่ยก็จะปักหลักอดอาหารจนกว่าร่างกายจะไม่ไหวเลยนะคะเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเพื่อนของเรานะคะแล้วก็มีพระอาจารย์นะคะที่เดินทะลุฟ้าก็มาปักหลักกับเราตั้งแต่วันก่อนๆเลยนะ นี่ก็คือบรรยากาศ หน้า ก็มีแม่ๆนะคะ มาแจกอาหารนะคะให้กับคนที่มาอยู่บริเวณหน้าศาลด้วยนะ วันนี้ผู้คนเยอะเลยนะคะวันนี้ บริเวณที่ป้ายรถเมล์ก็จะมีเขียนป้ายด้วยนะคะเขียนว่าอดพร้อมเพื่อนนะคะ ในตอนนี้นะคะ พี่แอมมี่เนี่ยก็กำลังไต่สวนอยู่ในห้องพิจารณาคดีเนาะเห็นว่า ทางเจ้าหน้าที่ศาลเนี่ยให้แค่ ญาติแล้วก็คนใกล้ชิดเข้าไปนะคะก็ไม่ได้ คนภายนอกก็ไม่ได้เข้าไปนะคะ เดี๋ยว เราจะมาพูดคุยกับซันนี่สักหน่อย ซันคะสวัสดีค่ะ ขอพูดคุยด้วยหน่อยขอเสียงดังๆนิดนึงนะคะพอดี
มี
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
วันนี้อดอาหารเข้าสู่ ได้มา5 วันแล้วครับวันนี้
5 วันแล้วจะเข้าวันที่6แล้วเนาะ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ อาการที่ อะไรที่เกี่ยวกับร่างกายยังไม่มี สิ่งที่เข้ามารบกวนอะไรมากครับ
อืมอืม
ก็ยังเป็นอาการปกติ
อืม
คือขอให้พระกลับไปก่อนได้ไหมเพราะเดี๋ยวเจ้านาย
ปกติอยู่เนาะไม่ได้มีอาการแบบเพลีย
ครับยังไม่เพลียขนาดนั้นนะครับ
อืม
เพลียมีนิดเดียวครับเพลียกว่าปกตินิดหน่อยครับ
อืม แล้วเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ปักหลักมาเนี่ยมีคนมาให้กำลังใจเยอะไหมคะ
ก็เยอะครับทั้งพี่น้องมวลชนที่ผ่านไปผ่านมาครับ
อืม
ก็ใครเห็นเขาก็แวะชูสู้ๆบ้าง ก็ตะโกนว่าสู้ๆบ้าง ก็ขอบคุณครับก็ซึ้งใจก็เหมือนได้รับพลังตลอดเวลาครับ
เป็นสารวัตรนักเรียนเนี้ยเหรอ
อืม แล้ววันนี้มีข่าววันนี้เพื่อนเราเนี่ยมีนัดไต่สวนที่ศาลด้วย
ครับ
คิดว่ายังไงคิดว่าศาลจะให้ไหม
ผมมีความหวังและเชื่อทุกครั้งครับในการที่มีการพิจารณาประกันตัวผมมีความหวังและเชื่อทุกครั้งว่าเพื่อนเราจะได้ออกมา
อืม อืมด้วยความที่เราปักหลักอดอาหารอยู่ตรงนี้อะเนาะเราก็ต้องมีความหวังอะไร
ครับ
ใช่ไหมคะ
พูดจาเหี้ย
แล้ว เมื่อคืนเห็นมีเหตุการณ์ตอนช่วงจะเช้าเช้าเห็นมีรถคอฟอมีรถน้ำจีโน่
ครับ
เข้าไปในศาลด้วย
เยอะครับ
เออตอนนั้นซันเห็นเหตุการณ์ไหมเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหม
ผมเห็นเหตุการณ์แค่ครั้งสุดท้ายครับที่เข้าไปเพราะว่าในระหว่างนั้นผมหลับอยู่ครับ
อืม อื
พอดีเมื่อคืนหลับยาวเลย
ม อ๋อหลับยาวเลยใช่ไหมคะ
ก็คือเห็นเลยว่าแบบ
ก็ตอนนี้ก็กำลังเริ่มปรับตัวได้แล้วเริ่มนอนได้แล้วเนาะ อืม โอเคตอนนี้น้องซันก็อาการไม่ได้น่าเป็นห่วงนะคะกำลังใจดีอยู่ ยิ้มชู3 นิ้วหน่อยค่ะ <laughs> โอเค ขอบคุณค่ะ นี่ก็คือบรรยากาศนะคะบริเวณด้านหน้าเนาะ
เขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ
นี่อันนี้คุณจตุพัฒน์นะคะ บุญพัทรรักษา เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อย เป็นยังไงบ้างวันนี้มาทำอะไรที่นี่คะ
วันนี้มาให้กำลังใจครับให้กำลังใจเพื่อนครับวันนี้มีการ ไต่สวนครับ
อืมใครไต่สวนบ้างคะวันนี้
มีไหมได้ไหม
มีไหมมีไหม
ไม่ต้องบิณฑบาตก็มีคนเอาของมาให้กิน
อ่า
เป็นเวลากี่วันนะกี่วันก็
ค่ะ
5 วันครับ ก็มาให้กำลังใจครับ
อืมอากาศร้อนไหมคะพี่ไผ่
อากาศร้อนครับ แต่ว่าก็พอทนไหวครับสบายครับ
อืมปะผงาดแล้วใช่ไหมเมื่อวานเปิดตัววันแรกเป็นยังไงบ้าง
ก็ ไม่ใช่ว่าแบบ
ดีครับ
คือถ้าจะมายุ่งเนี่ย
พังงานแล้วก็กักตัว
เมตตาคืออะไร
อืม
การให้ทานคืออะไร
แล้วก็
อย่างเช่น ถ้ามองถึงศาล
ได้ออกมาได้ออกโลก
ถ้าใช้
เพราะว่าออกมาตั้งแต่
อย่างเงี้ยก็ต้องแบบมีความเมตตาไหม เนี่ยไอ้ที่คนอาหารมา
แล้วเมื่อกี้ที่เข้าไปในศาลนี่ได้เจอพี่แอมมี่เจอ
ความยุติธรรมที่เขากำลัง
อ๋อเหรอ
ในการอดอาหารเงี้ย
ก็ได้ไปแค่ตรงหน้าศาลนี้ใช่ไหม
พระสามารถมาขัดเกลาจิตใจทำให้คนแบบเปลี่ยนอย่างนี้ได้
วันนี้จะมีกิจกรรมอะไรบ้างไหมคะพี่ไผ่
แต่โดนจับ
วันนี้เห็นว่าจะมีการ
แต่ พระพวกนี้ไม่เคยที่จะมองเห็น
มาจาก
ปัญหา
อืม
ถ้าสมมติ ในสมัยพระพุทธเจ้า เกิดมีตำรวจทำแบบนี้คิดว่าพระพุทธเจ้าจะโดนจับสึกป่าวะ
โดนดิ
เออ
พระพุทธเจ้าอะไร
ห้าม
วัด
หลวงพ่อดาวดิน
หลวงพ่อดาวดินนี่หลวงพ่อดาวดินก็อยู่ข้างๆเรานี่เองนะคะ
พยายามจะไปห้าม
ห้ามให้คน
อืม
ห้ามสงคราม
ใช่
เออแล้วก็ อยากให้พี่ไผ่แบบเล่าให้ฟังหน่อยว่า
ผมจะผิด
การคืนสิทธิประกันตัวให้เพื่อนเราเนี่ย มันเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานที่ ทุกคนพึงจะมี ใช่ไหม
คือคุณพยายามจะสร้าง
แล้วแบบ
ความเชื่อ
เออ ยังไง
จริงแล้วก็คือสิ่งที่เขาผ่านในเรื่องการประกันตัวก็เป็นเรื่องปกติทั่วไปครับ ที่มันควรเกิดขึ้นคือกระบวนการยุติธรรมมันควรกลับมาเป็นปกติตอนนี้กระบวนการยุติธรรมไม่ปกติ
ก็ผมอยากทำแบบนั้น
คือมันทำให้เสาหลัก
ต้องเป็น รักนี่อย่างนี้นะก็ไม่ใช่มันต้องเปิดรับ
มากกว่านี้
คือวันก่อนเราก็ไปนั่งปกติว่าแบบในเรื่องของพระพุทธเจ้าว่าแบบพระพุทธเจ้าจริง ถ้ายุคนี้ถ้าเกิดมาต้องมาอยู่ในสามขีดแน่เลย เพราะว่าอะไรรู้ว่าเพราะว่าพยายามจะขัดกับความเชื่อ หรือว่าความอนุรักษ์นิยมที่เขาเชื่ออยู่ในยุคนี้เรามองว่าพระพุทธเจ้าตอนที่ณสมัยนั้นน่าจะเป็นลักษณะ
เสาหลักอีกเสาหนึ่งเนี่ยที่มัน ทำมาเป็น
แล้วแบบออกมาใช่ไหมออกมาเป็นพระอย่างเงี้ย
ครับ
แตกต่างจากคนอื่น
บรรยากาศ
คนไม่เชื่อ
หรือหลักการ
จากคนไม่เชื่อ
พูดดังๆหน่อยค่ะ ไม่ได้ยินเลย
ครับใส่แมส
เราเชื่อว่าสมัยนั้นก็โดน
ดังนะฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยินไหมคะ เนื่องจากตอนนี้เสียง
สุดท้ายประชาชนก็
ที
เข้าใจ
โอ
โอเค โอเค เขาบอกว่า โอเค เริ่มได้ยินแล้วเนาะ ได้ยินเสียงพี่ไผ่กันไหมคะ ตอนนี้เสียงรบกวนค่อนข้างเยอะมากๆเลย
เรา
อืม
ข้างถนนครับตอนนี้เราอยู่ข้างถนนบริเวณถนนอะไรเนี่ยเขาเรียกถนนอะไรวะ ชาติ ถนนอะไรนี่
แล้วมันไม่ไปจับ
เราบริเวณถนนรัชดาครับ
บุหรี่ขับรถ
อืม
พอดีว่าก็ไม่ได้
สมัย
อืม เดี๋ยวลองกลับไปตรงที่สิทธิประกันตัวนิดนึง คือมันเป็นสิทธิที่ทุกคนพึงมี แล้วก็ เพื่อนเราก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่ ก็ควรจะได้รับสิทธิประกันตัวเพื่อออกมาสู้คดีใช่ไหมคะ
คือทุกกรณีนะครับมันเป็นหลักการนะครับว่า
เห็นไหมฮะมีความแตกต่างกันมากๆก็อยากจะฝาก
ถ้าเราไม่ ขังผู้ในระหว่างยังไม่ตัดสิน
เอาเสียงผมเบาเหรอ
ยังไม่ตัดสินยังไม่พิจารณาคดีเนี่ย
อ๋อผมลืมเปิดไมค์ไม่ใช่หรอกเสียงผมเบา
มันก็ทำให้ จำนวน ผู้ถูกกล่าวหาผู้ต้องขังเนี่ยเยอะ
โอเคขอโทษทีลืมเปิดไมค์ก็ไม่รู้ว่า
มากในเรือนจำก็ทำให้ปริมาณคนเยอะ
งานนะฮะ
คือมันไม่ใช่เรื่องดีครับคือถ้ามันกลับมาในหลักการเนี่ย
ก็เนี่ยน้องๆก็อยู่ ก็มาให้กำลังใจ
ถ้ามาในหลักการ
SunnyBigsize ได้ครับที่
อย่างน้อยมันก็ จะได้ลดภาระลดปัญหา
อาญา แต่ไม่ต้องเอาของอร่อยอร่อยมาล่อมันนะฮะ
ช่วยกัน ไม่ใช่ว่าทุกอย่างมันจะไปรวมกันอยู่ที่เดียว
ผมเห็นเรื่องมีเรื่องอะไรนะพระอยู่วัดอะไรนะ
นะครับ ดังนั้นหลักการกฎหมายนี่มันเลยสำคัญมากเพราะฉะนั้นเราห่างออกจากหลักการมาสัก
ก็ เอา
เรื่องอะไรนะ
พักหนึ่งแล้ว
ตรงๆนะครับเรื่องพระอยู่วัดเนี่ยเรื่องพระต้องอยู่วัดคือ
ดังนั้นเราผมคิดว่าเราควรกลับเข้าไปในหลักการแล้วก็เป็นเรื่องที่กระบวนการยุติธรรมควรกลับเข้าไปช่วย
ตามหลักวิสัยสี่คือ ภิกษุพึงกระทำมัน
กระบวนการพิจารณา
ยังไม่มีข้อที่
ครับ
อืม
ให้เพื่อนเราได้ออกมาใช้ชีวิตออกมาได้รับสิทธิเสรีภาพ
ถ่ายรูป
โอเค
แล้วก็ ไม่ควรมีใครที่จะได้เข้าไปอีกครับคือว่า
อืม
ควรที่จะ
เพราะ
อย่าใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือมันทำให้
มันยังไม่ ข้อนี้ยังไม่มีข้อไหนที่พระภิกษุต้องอยู่วัดเลยครับ
คนรุ่นใหม่มันทำให้ เยาวชน มันทำให้คนรุ่นต่อๆไปเนี่ยไม่เคารพ
ในที่ที่พระภิกษุต้องอยู่คือโคนไม้ ไม่ใช่วัด
ไม่นับถือไม่มีความ
แล้วก็สิ่งที่พึงแต่ละทำแต่ละอย่าง
เขาเรียกอะไร
ของที่เขาบอกที่เขาแบบพยายามบอกจะไม่ยุ่งการเมือง
ศักดิ์สิทธิ์กับกฎหมายครับอยากให
ซึ่งมันตรงข้ามกับ
้กฎหมายกลับมาอยู่ในร่องในรอยครับผม
สิ่งที่พระพุทธเจ้าทำและสิ่งที่พระพุทธเจ้าสอนคือพระเนี่ย
ประมาณนี้ครับเรื่องสิทธิประกันตัว
อืม
มันเป็นหน้าที่ของพระ
โอเคค่ะขอบคุณนะคะสำหรับพี่ไผ่พี่ไผ่ก็บอกนะคะว่า
เป็นผู้นำของ
เพื่อนเราเนี่ยก็ควรได้มีอิสระในการใช้ชีวิต
ให้ปล่อยวางครับ
ออกมาสู้คดี
ใคร เห็นด้วยหรือใคร
ตั้งทำไมสมณะ
ทนไม่ไหวกับเรื่องนี้นะครับเรื่องที่
ตั้งมาให้เอายศเอาใหญ่กัน
มันเกิดขึ้นอยู่เนี่ยก็อยากให้ทุกคน
ตั้งมา ตั้งตามหลัง
ออกมายืนนะครับออกมายืนด้วยกัน
ตั้งมาทำไม
ยืนที่
อืม
ตั้งมาเพื่อให้แบบ
ได้ที่ไหนก็ไปยืนที่นั่น
อืม
อันนี้ชั้นนี้
ออก
เออ
นี้ชั้นนี้นี้ชั้นนี้
มายืนนะครับ1 ชั่วโมง
สุดท้ายก็ต้องมายึดติดตำแหน่ง
2 นาทีนะครับ
อืม
ต้องมากราบกันเรื่องตำแหน่ง
ยืนกอดกันนะครับ
อืม
เป็นการแสดงออกง่ายๆที่เรื่องกับตัวเรานะครับเพื่อเรื่องที่
ซึ่งควรจะปฏิรูปศาสนาในประเทศไทย
มีกระจายกันไปนะครับโควิด
เพราะทุกอย่างมันคือสิ่งอุปโลก
อืม อืมพี่ไผ่นะคะบอกว่าถ้าใครไม่เห็นด้วยกับความอยุติธรรมที่ ศาลมีที่เกิดขึ้นก็เชิญชวนทุกคนนะคะมายืนออกมายืนด้วยกันคือมันเป็นอะไรที่แบบง่ายมากๆแค่เรายืนเพื่อ action อะไรสักอย่างต่อความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นก็พี่ไผ่ก็เชิญชวนเรานะคะขออภัยด้วยเสียงรบกวนเยอะมากๆไม่ได้ยินนะคะ
แค่เอาเปลือกของพุทธมาใส่
ตอนนี้ โอเคขอบคุณพี่ไผ่ค่ะเราเดี๋ยวให้เราให้พี่ไผ่นั่ง
ฉันพุทธแต่สุดท้ายก็ยังไงกราบเดรัจฉานกราบ
พักผ่อน นี่อันนี้ก็คือกับ
กราบหมาที่มี
ซันนี่นะคะ
ขาที่ขวางห้าขา
เชื่อในสิ่ง
นี่คือบริเวณ
เชื่อว่าแบบ
หน้าศาล
พญานาคอย่างนั้นอย่างนี้แต่ว่า
อาญานะคะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมพูดกรณีพญานาคเลยแล้วกัน
นี่
สุดท้ายแล้ว พญานาคก็ต้องยอมให้กับพระพุทธเจ้าแล้วทำไมไม่ไปไหว้
ขออภัยจริงๆนะคะเพราะว่าเสียงรบกวนเยอะมากๆเลย
ทำไมไม่รู้จัก
เมื่อกี้พี่ไผ่พูดก็
ใน ทำคำสอนที่ดีของพระพุทธเจ้า
เห็นหลายคนเม้นว่าไม่ได้ยินเลยขออภัยจริงๆค่ะ
กลับไปฟังแต่อะไรที่เป็นหลักธรรมแบบใหม่ๆที่ ตั้งมาในยุคที่มันงมงาย
เมื่อกี้นะคะพี่ไผ่ตอนพูดจะจบเนี่ยพี่ไผ่ก็ได้เชิญชวนนะคะสำหรับใครที่ไม่เห็นด้วยเนาะกับความอยุติธรรมที่เกิดขึ้นกับเพื่อนเราหลายๆอย่างเนาะก็ออกมานะคะออกมายืนด้วยกันค่ะยืนหยุดขัง นะคะเป็นการ action อะไรที่ง่ายๆมากๆเลยนะคะที่ทุกคนสามารถทำได้เนาะ นี่ตอนนี้ก็ไม่ได้อากาศก็เริ่ม ไม่มีแดดแล้วนะคะ ในตอนนี้เนาะก็ เพื่อนเราก็กำลังไต่สวนอยู่ในห้องพิจารณาคดีกันอยู่นะคะตอนนี้มีพี่แอมมี่มีไม้นะคะแล้วก็มีแพนกวินเนาะที่มา แล้วก็ วันนี้นะคะรอฟังคำไต่สวนของศาลนะคะว่าจะเป็นยังไงทุกคนก็ลุ้นกันพร้อมไปตามๆกันนะคะที่บริเวณหน้าศาลอาญาตอนนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ ก็เมื่อกี้เราก็ได้พูดคุยกับพี่ไผ่เรื่องสิทธิประกันตัวไปกันนิดนึงเนาะพี่ไผ่ก็บอกว่า มันเป็นสิทธิที่พึงมีทุกคนควรได้รับสิทธิประกันตัวในการ ต่อสู้คดีซึ่งการต่อสู้คดีเนี่ยมันก็ว่ากันไปตามขั้นตอนเนาะการพิจารณาไต่สวนการ แต่ว่า เพื่อนเราก็ไม่ได้มีพฤติกรรมจะหลบหนีหรือว่าจะไป ยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐานนะคะก็ ไม่ควรถูกคุมขังไว้นะคะ ควรที่จะได้ออกมาใช้ชีวิตเพื่อต่อสู้คดีตามปกติตามขั้นตอนของศาลที่ควรจะเป็นนะคะ นี่ก็เป็น เหตุผลหนึ่งนะคะที่ เราหลายๆคนนะคะออกมาอดอาหารกันที่บริเวณหน้าศาลอาญาตรงนี้นะคะ ก็เมื่อกี้มีหลวงพ่อนะคะมา เดินทางมาลงรถที่หน้าศาลอาญานะคะก็คือหลวงพ่อที่อยู่หมู่บ้านทะลุฟ้ากับเราตั้งแต่แรกๆเลยนะคะจนถึงขั้นโดนสลายเลยทีเดียวตอนนี้หลวงพ่อก็มาปักหลักนะคะ เดี๋ยวเราจะพา ลืมไปเลยค่ะว่าต้องอัปเดตอาการน้องซัน เมื่อกี้ก็ได้ไปถามน้องซันนิดนึงนะคะ เรื่องเกี่ยวกับอาการ ตอนนี้ก็เริ่มปรับตัวกันได้แล้วนะคะ กับอาการของ การนอนเนาะที่แบบว่าช่วงแรกๆก็จะนอนไม่ค่อยหลับ เนื่องจากว่ามี สิ่งรบกวนไม่ว่าจะเป็นควันรถเสียงรถหรือว่าไฟนะคะ ไฟถนนทำให้นอนไม่หลับ ตอนนี้ซันก็นอนหลับแล้ว ก็ปกติดีอาการเพลียมีบ้างนิดหน่อย เนื่องจากไม่ได้ทานอาหาร แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับที่แย่ร่างกาย ตอนนี้กำลัง เป็นไปด้วยดีนะคะ ไม่ได้มีอะไรน่าห่วงเลย โอเค เดี๋ยวเราจะขอปิดไลฟ์ไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เห็นว่าช่วงบ่ายนี้ทางมท.มีกิจกรรมด้วยนะคะ ที่นี่เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวรอลุ้น ศาลไต่สวนเพื่อนๆเราทุกคนนะคะ ว่าศาล จะเป็นยังไงนะคะ เพื่อนเราทั้ง3คน